ปลากินเบ็ดแล้วนะครับคันกลางนะครับตัวไม่ใหญ่มากเอามาลุ้นกันนะครับว่าปลาอะไร บ่ายสองโมงพอดิบพอดีนะครับ เพิ่งลงเหยื่อเบ็ดตกปลาเสร็จนะครับ ตอนแรกวันวันนี้ว่าจะไม่ออกมาตกนะครับเพราะว่าฝนมันตกไปปลอยๆนะครับเมื่อเช้านี้อ้าวพอดี ฝนเปิดแล้วนะครับ มีแดดนิดหน่อยนะครับก็เลยแวบมาช่วงบ่ายนะครับก็มาลุ้นช่วงบ่ายกัน เมื่อวานได้ นวลจันทร์ ไซส์กิโลหน่อยๆไปตัวหนึ่งนะครับ มาลุ้นกันว่าวันนี้เนี่ยไซส์ใหญ่มันจะเข้าไหมนะครับ อากาศดีนะครับเนี่ยมีแดดแค่นิดหน่อย แต่ว่าเมฆก็เยอะอยู่นะแต่ว่าดูพยากรณ์อากาศแล้วเขาว่าฝน น่าจะออกแล้วแหละนะครับฝนตกไปรอบนึงแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับฝนตกก็ไม่กลัวหรอกมีมีใบกล้วยให้หลบอยู่ <laughs> ถ้ามาแบบนี้ถ้ามีฝนถ้ามีไฟชีตนะครับผ้าใบเนาะ มา ขึงตรงนี้พอดี บังแดดได้ด้วยบังฝนได้ด้วยเนาะเดี๋ยวอนาคตนะครับเพราะว่าจะตกอยู่หมายนี้ ตลอดฤดูหนาวนี้นะครับ วันไหนว่างก็จะมานะครับตกไปเรื่อยๆนะครับหมายนี้อ่อยเหยื่อไปเรื่อยๆเนาะ อ่อยไปเรื่อยตกไปเรื่อยนะครับ อ่ะมาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าวันนี้จะได้หรือเปล่าเนาะ จะกินปลาตัวใหญ่นะครับต้องรู้จักวางเหยื่ออ่อย <laughs> อ่อยหมดไปหลายตังค์แล้ว <laughs> เมื่อไรปลาใหญ่จะมาสักที จะกินปลาตัวใหญ่นะครับ ใจต้องนิ่งนะครับโอ้ ใจน่ะนิ่งพอนะครับมาตกหลายวันแล้วเนี่ยเนี่ยวันที่สิบสามแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่าปลามันเงียบเกิน <laughs> ธรรมดานะครับหมายธรรมชาตินะครับมันไม่ใช่บ่อเลี้ยง <laughs> แล้วก็ ปลามันไม่ได้เยอะมากคือแบบที่ว่าแบบ เบ็ดลงน้ำจะมีปลามากินเลยเนาะ ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับก็ ต้องอ่อยเหยื่อ ตะล่อมตะล่อมปลาให้มันเข้ารวมฝูงกันให้มันมา <laughs> กินในละแวกนี้ กว่าโหกว่าจะได้สักตัวนะเนี่ยหมายนี้ ธรรมดานะครับหมายใกล้บ้านปลาไม่เยอะไม่เป็นไรขอให้ได้ออกมาตกเนาะ แหมท้องฟ้ากับเมฆดูมนมนเทาๆมืดมืดอึมครึมอึมครึมยังไงไม่รู้ชอบกลนะครับ มันจะตกลงมาอีกไหมเนี่ยฝนเนี่ย มืดมืดมาแล้วทางนู้น แต่ว่าตกมันก็ตกไม่ได้แรงมากนะครับช่วงนี้มันเป็น ปลายฝนแล้วเหมือนฝนเอาหนาวมาส่งนะครับช่วงนี้ หนาวเลยแหละวันนี้นะครับอากาศเย็นเยือกเลย ทั้งสายฝนทั้งลมหนาวนะครับ เดี๋ยวดูก่อนดูท่าทีก่อนผมว่าจะ ก่อกองไฟสักหน่อยจะก่อดีไหมเมื่อเช้ามันตกไม่ถึงนี่นะแต่ที่บ้านผมอยู่ท้ายเขื่อนฝั่งนู้นนะครับตกนะครับตก เป็นสิบยี่สิบนาทีเลยแหละไปปล่อยแล้วก็มีแรงช่วงหนึ่งนะครับ อากาศหม่นๆแบบนี้เออปลาจะกินเบ็ดไหมน้อ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับอืมตอนนี้ก็แขวนเปล นอนรอฟังเสียงกระดิ่งนอนรอฟังเสียง รอกร้องนะครับ โอ้บรรยากาศดี ฝนปอกแปกปอกแปกมานิดนึงนะครับแล้วก็หายไปแล้ว เครื่องฟ้าเครื่องฝนอย่างนี้เอ้ยจะกินเบ็ดไหมนอปลา มีเข้ามาเล่นนะครับน่าจะปลาเล็กแหละ เล่นหลังแรกนะครับ เพราะว่าไอ้ทุ่นอากาศที่ผมทำไว้เนี่ยมันร่วงลงมานะครับจากระดับเดียวกันที่ทำไว้นะครับร่วงต่ำลงมา ไม่แน่ก็อาจจะเป็นไซโลเหมือนเดิมนะครับ นวลจันทร์ไซโล เมื่อกี้มีปลาเข้ามาเล่นคันแรกนะครับขวามือนะครับ อ่ะ เรามาลุ้นสักหน่อย เดี๋ยวเล่นไปเล่นมาเดี๋ยวก็โดนตะขอเบ็ดนะครับ แรกๆตกก็กลัวตอนะครับมันมีกอไผ่ อยู่ตรงนี้ผมก็ใช้ตะขอเดียวเล่นไปเล่นมาไม่ค่อย ไม่ติด ลงเบ็ดไปมันเล่นทุกคันเลย ถัดมาก็ใช้สามตะขอนะครับ วันนี้ ทำเบ็ดมาใหม่ใช้ห้าตะขอเหมือนเดิมเลย พวงหนึ่งใช้ห้าตะขอนะครับ ตะขอมันใหญ่หน่อยผมใช้เบอร์สิบอะ ไม่กลัวแล้วตอนะครับรู้แล้วว่ามันอยู่พิกัดมุมไหนนะครับคือถ้าปลาจะลากเข้ามุมนั้นก็งัดสู้ได้เลยแหละ <laughs> กลัวปลาไม่ติดเบ็ดมากกว่า อ่ะลุ้นไปด้วยกันนะครับเริ่มมีปลาเข้ามาเล่นแล้ว ผมว่าน่าจะเป็น ไซโลเหมือน เหมือนเมื่อวานนะไซโลโลหน่อยๆระหว่างที่รอปลา มากินเบ็ดนะครับก็เดี๋ยว ก่อไฟก่อนดีกว่านะครับ อากาศ เริ่มหนาวอีกแล้วผมก่อไปรอบนึงแล้วนะครับไฟมันดับแล้วก็เดี๋ยวก่อใหม่นะครับโอ้ คอยค่ำมาเนี่ยจะสี่โมงเย็นเนี่ยโอ้โหอากาศเย็นเลย เป็นคนดังก่อน คนดังไฟ พอมี ไฟขึ้นมานะครับมีกลิ่นควัน มีเสียงไฟไหม้เปาะแปะเปาะแปะมีไออุ่นแม่ มันก็ สร้างบรรยากาศ <laughs> ได้ดีไม่น้อยนะครับกองไฟ ในบางดินแดนนะครับ เพียงแค่ไม้ฟืนจะใช้ ก่อกองไฟไว้คลายหนาวหรือว่าสร้างบรรยากาศให้ค่ำคืนเนี่ยก็กลายเป็นสิ่งของหายากนะครับ หาฟืนจะก่อไฟไม่มีนะครับบางพื้นที่ แต่เราอยู่บ้านป่าเมืองไพรแบบนี้ เยอะแยะนะครับแค่กิ่งไม้พวกนี้แหละมันร่วงหล่นลงมาแล้วก็เก็บมาเป็นไม้ฟืนได้นะครับ เยอะฝั่งนู้นยิ่งเยอะนะครับกิ่งไม้หูกวางอ่ะเต็มเลย ค่อยๆทยอยเก็บฟืนสะสมไว้เผื่อเพื่อนๆเข้ามา ตั้งแคมป์ด้วยเสาร์อาทิตย์หน้านะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ดิวันนี้วันอะไรแล้วอังคารแล้ว เผื่อเสาร์อาทิตย์นี้เขามาแคมปิ้งเนี่ยก็จะมีไม้ฟืนนะครับไว้ก่อกองไฟกลางคืนกัน อ่ะนั่งลุ้นเบ็ดต่อนะครับ ปลากินเบ็ดแล้วนะครับคันกลางนะครับตัวไม่ใหญ่มากเอามาลุ้นกันนะครับว่าปลาอะไร หลุดไปแล้วนะครับ <laughs> ปลาตะเพียนโอ้เห็นตัวมาแล้ว ไอ้พวกนี้นี่เองที่มา เล่นเบ็ดที่มาตอดเหยื่อนะครับ อ่ะลุ้นกันต่อไปตัวไม่ใหญ่นะครับประมาณ สามนิ้วมือเองนะครับ อ่ะไม่เป็นไรพลาดตัวนี้รอตัวต่อไปนะครับตัวต่อไปอาจจะเป็นพวกยี่สกนวลจันทร์เนาะ สี่โมงเย็นห้าสิบหกนาทีนะครับก็ลงเบ็ดคันเมื่อกี้ไปเรียบร้อยนะครับมีเวลาลุ้นอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับหกโมงเย็นพบค่ำแล้วก็ คงต้องเก็บเบ็ดกลับบ้านเนาะ เห็นตัวมาแล้วไอ้ที่มาเล่น <laughs> มาตอดทุกวันได้ลงเบ็ดปุ๊บมันมาเล่นแล้วโอ้ยมันตัวเล็กอะ สามนิ้วมือเอง มาถึงฝั่งพอดีเห็นตัวพอดีมันหลุดพอดีแต่ขอเบ็ดมันใหญ่นะครับมันคงไม่ได้เข้าปากมันคงเกี่ยวมานิดเดียวนะครับ อืมถ้าเบ็ดเบอร์สักเบอร์ห้าเนี่ยโอ้โห วัดกันสนั่นเลยเนี่ยใช้ตะกร้อเล็กๆเนี่ย <laughs> แต่อย่างว่านะครับปลาไซส์เล็กเรา ขนเบ็ดลงน้ำแบบนี้นะครับออกหมายออกทริปตกปลาแบบนี้เราก็หมายปลาใหญ่อยู่แล้วนะครับไม่ได้หวังปลาเล็กปลาน้อยนะครับ ธรรมดา รอปลาใหญ่ต่อไปนะครับ ปลาดึงนะครับเมื่อกี้แต่ว่า ไม่ติดนะครับ ดูดิ ทุ่นอากาศร่วงลงมา นึกว่าจะอยู่ปลาเล็ก นะครับ สายหย่อนลงมาเลย น่าจะตะเพียนไซส์เดิมมันนะครับ นึกว่าจะอยู่ไม่อยู่ซะงั้นอ่ะลุ้นกันต่อไปนะครับเดี๋ยวเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับก่อนจะมืดจะค่ำ มืดมืดครึ้มๆมาอีกแล้ว มีสกนวลจันทร์ไปไหนหมดทำไมมีแต่ปลาน้อยมาตอด หกโมงเย็นพอดิบพอดีนะครับโอ้โห ท้องฟ้าเริ่มมืดมิดแล้วนะครับปลาก็เงียบเดี๋ยวสักพักผมจะเก็บเบ็ดแล้วนะครับได้เวลาแล้วนะครับเดี๋ยวพูดคุยกันก่อนสักหน่อยนะครับก่อนจะลาจากกันไป คลิปนี้สรุปแล้วนะครับก็ เกือบจะเห็น เห็นตัวปลาแล้วแต่เกือบจะขึ้นฝั่งได้ตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าหลุดไปก่อนปลาตะเพียนเล็กนะครับตัวเท่าสามนิ้ว ส่วนตัวที่สองก็ ดึงไปนึกว่าจะติดนะครับ ทุ่นอากาศแล้วร่วง เลยก็ ไม่ติดนะครับก็น่าจะเป็นปลาเล็กเหมือนเดิมนะครับปลาเล็กเข้าแต่ไม่เป็นไร รอลุ้นพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้อาจจะมาตั้งแต่ช่วงเช้าเลยเพราะพรุ่งนี้ก็ว่างอยู่นะครับก็ มาลุ้นปลาใหญ่กันตั้งแต่เช้าๆนะครับธรรมดานะครับเรา จะกินปลาใหญ่ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ อ่ะคลิปนี้นะครับก็คงจะลาจากกันไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนนะครับค่ำและมืดค่ำและ อากาศก็หนาวนะครับ เมฆฝนก็โอ้โหครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว